5
4 3 2
นิมนต์ครับท่าน
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุ
ก็ขอให้คุณโยมมีความสุข สมหวังสมปรารถนานะโยมนะ
ครับสาธุ
ครับ 5 4 3 2พี่แก้วมา
แก้วมา
นิมนต์ครับท่าน
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
ขอให้คุณโยมมีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
คิดอะไรก็สมปรารถนานะโยมนะ
สาธุ
เอามุมนี้ก็ได้ยังไม่สามครับ
5 4 3 2
เออ เฮ้ย
โอ้
ฮะ
เอ็งจะมากระซิบทำไม
เอ้าเดี๋ยวไอ้สองตัวไม่ได้ยิน
มันไปกันหมดแล้ว นั่งนี่ก็ได้
เออเหรอ เฮ้ย
ยังไง
ขาแล้วเองรู้นะเนี่ย
ธรรมดาเว้ย
เฮ้ย กะว่าข้าไม่ไปกับมันใช่ไหม ถ้าเกิดไอ้สองตัวนี้ไป เจอช้างเหยียบ
เสือกิน
เสือกินมันตาย
ตาย
ถ้าเกิดเจอสมบัติในถ้ำบนเขา เราสองคนก็รวย
หัวดี หัวดี
หัวดีแต่ดังกุ๊ก หัวดีเหรอ
หัวดีไงดังกุ๊กถ้าไม่ดีดังปุ๊ก
เหรอ เอ็งนับถือข้าป่ะวะ
นับถือครึ่งไม่นับถือครึ่งหนึ่งไอ้ไพ่
เออ ไอ้หน้ามืดดีนี่ยังนับถือ
แล้วไอ้ว่ามาที่อะไรวะ
เฮ้ยเอางี้ดีเว้ย ถ้าเราขึ้นไปบนเขาเขาได้ข่าวมีคนไปมากมายนะเว้ย ถ้าเกิดเราไปเจอสมบัติ
ใช่
เจอทองในถ้ำ เหลือเราสองคนรวยไหม
ลุยสิ
ข้าจะแบ่งให้แกกองหนึ่ง
เออ
ข้าสองกอง ยุติธรรมดีไหม
หัวดี
นี่หลายทีแล้วนะ
มันจะยุติธรรมได้ไง เองสองข้าหนึ่ง
ก็อยู่ทำได้คนละกองมึงสองกองข้าก็สองกอง
เมื่อกี้บอกสองเองสองกองข้ากองหนึ่ง นี่ไปถึงสมบัติ
ขี้
จะเอามาทำไม
ช้างข้าจับมาโตเราเล่นกันนะเฮ้ย
เออ
อย่าลืมนะเว้ยพรุ่งนี้เตรียมของให้เรียบร้อย อุปกรณ์ที่จะเดินขึ้นเขาอะมึงเตรียมให้เรียบร้อยมาเลยนะเสบียงอาหารอะไรเตรียมพร้อม
สองคน
สองคนแต่อย่าบอกให้ใครรู้นะเว้ย เดี๋ยวเขารู้ว่าเราจะขึ้นเขา
ข้าจะไม่บอกให้ใครรู้เด็ดขาด
โอ้ยบ้า
ข้าจะขึ้นเขา
ปิด ไป
ข้าไม่บอก พรุ่งนี้ อีกไปข้าสองคน
ตอนเช้าเลยเจอกันที่ตีนเขา เตรียมของให้พร้อมนะเว้ย
ตกลง
อย่าตะโกนแม่เมื่อกี้นะมันตลกไปหรือเปล่า
เราจะรวยกันแล้ว
ไอ้สองตัวไปก่อนเสือรับประทาน
ตาย ช้างเหยียบ เสือกิน
แต่เมียมึงช้างลากไปแต่งงาน
ใช่
ไปแล้ว
เอ้ยนี่มึงอะไรวะ อย่าลืมเจอกันนะเว้ย
มึงว่าอะไรนะ ได้
พร้อม5
มองนี่
3 2
เอ็งว่าอะไรนะ
ป่าลึก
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 เอ็งไปป่ะ
ไม่ไปข้ามีธุระ
เออ ตกลงงั้นเองไปเนาะป๋องเนาะ
ข้าก็ไม่ไป
อ้าว
เอาเอ็งไปกันสองคน ข้าสุขภาพมันก็ดีปวดท้อง
ยังไม่ได้ชวนมันเลย
เอ็งก็ชวนมาดิข้าไม่ไปแล้ว
เฮ้ยไอ้ช้างแล้วมึงไปเปล่าวะเนี่ย
ไม่ไป
5 4 3 2 ปีนั่งคุยเลย
5 4 3 2
มันก็มีอยู่ทางเดียว ที่เราต้องเข้าไปหาในป่าลึก
เดี๋ยว เฮ้ยแต่ว่าอะไรนะ
ต้องเข้าไปหาในป่าลึก ลึกถึงลึกมากมากด้วย
ในป่าลึก โอ้โห เดี๋ยว กินน้ำกันก่อน เดี๋ยวมา ป่าลึกแต่ข้าไม่ไป ไม่เอา
อะไรยังไม่ได้ชวนเลย
โอ้ยไม่ต้องชวนหรอกข้าอ่านใจออกเดี๋ยวแกก็ต้องชวนไปไหมแหมไม่ไปอ่ะ
ว่าอะไรนะเมื่อกี้ที่
ไปหาในป่าลึก
ในป่าลึก ยังไม่ไป
มีธุระ
แล้วปองอ่ะตกลงไปเนาะ
ข้าก็ไม่ไป สบายสบาย
ครับ 5 4 3 2
จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
ก็ขอให้คุณโยมมีความสุขสมหวังสมปรารถนานะโยมนะ
ครับ
5 4 3 2 ครับ 4 3 2
จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ
ก็ขอให้คุณโยมมีความสุขสมปรารถนานะโยมนะ
สาธุ
5
งั้นเองไปกันสองคนแล้วกัน
เออ เฮ้ยช้างงั้น มึงไปกับกูเปล่าวะ
ไปสิวะ
เอาไม่กลัวเลยสองคนนั้นมันยังกลัวเลย
มันมีอะไรน่ากลัวในป่า ของดีมันอยู่ในป่า
ตกลงว่ามึงไปกับกูว่าเหอะ
ไป
อ้าวดีกูจะได้มีเพื่อนร่วมทาง งั้นเดี๋ยวเราเตรียมของเตรียมเสบียง พรุ่งนี้เช้าเราเดินทางกันแต่เช้า
อืม
อ่ะ
อ่ะลูกออกไปเลย
สี่สามสองพูดให้เขานะ
5 4 3 2
4 3 2
งั้นเองไปกันสองคนเถอะ
อืม เฮ้ยช้าง แล้วเองจะไปกับข้าเปล่าวะเนี่ย
ไปสิวะ
เอาเองไม่กลัวเลยสองคนนั้นยังไม่ไปเลย
มันมีอะไรน่ากลัววะ ของดีนะมันอยู่ในป่า
อืมดีดีดีถ้าไปข้าจะได้มีเพื่อนร่วมทาง
ใช่
อืม ถ้าอย่างนั้น เราก็ต้อง จัดเตรียมเสบียง ไว้เดินทางกันพรุ่งนี้เช้าแต่เช้า งั้นเดี๋ยวเรา ไปจัดเตรียมเสบียง พรุ่งนี้เช้าเจอกันตีนเขาเว้ย
ได้
เฮ้ยไปนะเว้ย
ไป
ไป
5 4 3 2 ไหนเองไปกันสองคนเถอะ
เอา เองไปกันสองคนเถอะ
เออ เฮ้ยช้าง แล้วเองจะไปกับข้าเปล่าวะเนี่ย
ไปสิวะ
เอ้า เองไม่กลัวเลยสองคนนั้นยังไม่ไปเลยไม่กลัวเลย
มันมีอะไรน่ากลัววะในป่าของดีมันอยู่ในป่า
อืม ถ้าหากว่าเองไม่กลัวไปก็ไป จะดีซะอีกจะได้มีเพื่อนร่วมทางถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา ไปจัดเตรียมเสบียงพร้อมเดินทางพรุ่งนี้เช้า เราเจอกันที่ตีนเขา
ได้
ไปเราไปเตรียมตัวกันดีกว่า
ไป
ไป
5 4 3 2
มองซ้ายมองขวาได้ ไหนมองไปขวาขวาตัวเอง
อ้าวเห็นพระแล้ว นั่งลง หยิบข้าวมา เรื่องใส่หมดหรอก
อ่า
ตัวหลังก็
คัดครับพี่ไผ่ มึงไม่ต้องการฉากนี้ไม่ต้องการมึง หลบไปนู่น
ห้าสี่สามสอง
ไม่ไป
อ้าวเฮ้ยป๋อง ไผ่ไม่ไปงั้น เอ็งไปป่ะล่ะ ตกลงไป
ข้าก็ไม่ไป
อ้าว
ก็ไม่สบาย
เออ นึกว่าไปเฮ้ยช้าง
คัด
5 4 3 2
พระ
นิมนต์ก่อนค่ะ
สายตาที่ไผ่อ่ะให้เขามอง 5 4 3 2
<laughs> เฮ้ย เอ็งว่าอะไรนะ
ลึกถึงลึกมาก
ขออีกทีขออีกทีเอาไหมพี่ไผ่ เข้าลึกไป
อ๋อลึกไปก็บอกลึก
5 4 3 2
ตัวดี ตัวดี
เฮ้ยเดี๋ยวเอ็งว่าอะไรนะ
ลึกถึงลึกมาก
โอ้ <laughs> ลึก <laughs> โอ้โห โอ้ย เฮ้ยเอาไว้น้ำไม่กินว่ะ <laughs> นี่ แต่ข้าไม่ไปเว้ยข้ามีธุระโอ้ลึก
เอาเฮ้ย เฮ้ยยังไม่ได้ชวนเลย
เฮ้ยไม่ต้องชวนเดี๋ยวแกก็ชวนฉันเองอะนะไปกันเองนะ
เออเฮ้ยป๋อง แล้วเองไปป่ะน่ะ
นิมนต์ก่อนค่ะ
จัตตาโลธรรมาติอายุวันโนสุขังพลัง ขอให้คุณโยมสุขภาพแข็งแรงนะ ที่เรียกสมปรารถนา
5 4 3 2
ไม่ไป เฮ้ยป๋องแล้วตกลงเองไปป่ะเนี่ย
ยังไม่ไป
เออ
<laughs>
ตกลงไปใช่ไหม
ข้าก็ไม่ไป
อ้าว
ข้าไม่สบาย ข้าต้องเฝ้าบ้าน
เฮ้ย
ไปเถอะ
ช้าง บอกไม่ไปงั้นตกลงเองไปข้าเปล่าวะเนี่ย
ไปสิวะ
เอาเองไม่กลัวเราสองคนนั้นยังไม่ไปเลย
กลัวอะไร ของดีมันอยู่ในป่า
ถ้าอย่างนั้นข้าก็มีเพื่อนร่วมทางแล้ว ยังไม่ไปช้างไป ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมเสบียง วันนี้พรุ่งนี้เช้าเจอกันตีนเขาเว้ย
5
4 3 2
เห็นพระ
นิมนต์ก่อนค่ะ
พี่แก้วซ้ายมือหน่อย อึ๊บพอ
จัตตาโลธรรมาติอายุวันโนสุขังพลัง ก็ขอให้คุณโยมสุขภาพแข็งแรงคิดอะไรก็สมปรารถนานะ